สวัสดีครับ วันนี้ ก็ถึงเวลาที่ไป บูรณะ รถ อีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นการไปเปลี่ยนโช้คนะครับ พอดีว่าโช้ค อย่างที่เกริ่นนำคลิปที่แล้วก็คือ โช้คแตกนะครับ ก็ เราได้นัดกับทางร้านครับ แถวแถวพระราม 2ไว้นะครับ ก็จะไม่บอกแล้วกันนะครับว่าเป็นร้านโช้คอะไรนะครับ ก็เขาขายอยู่ใน Facebook นะครับ ก็เป็นร้านล้อแม็กเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อนะครับเปลี่ยนโช้คครับแล้วก็มีหลากหลายยี่ห้อแล้วก็ พอดีก็ตัดสินใจ เลือกร้านนี้เพราะว่าใกล้บ้านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปนะครับ นัดไว้ คิวแรก เช้าโมงตอนรอบเช้านะครับ ตอน9โมงนะครับ แล้วเดี๋ยว ไปดูกันนะครับ ว่า จะเป็นโช้คอะไรแต่ก็ บอกก่อนก็เป็นโช้คตัวรุ่นTEIN Street Advance Z นะครับ ก็ Street Advance Z ก็หลังจากที่ดูไปดูมาก็คือศึกษาหาข้อมูลไปนะครับว่า จะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงดีก็คือ ต้องการ feeling ของโช้คเนี่ยนุ่มนวลแต่ก็ ชอบในเรื่องของ การโหลดนะครับก็คือไม่ได้ ความสูงเท่าเดิมแบบตัวรถยนต์ออกตอนออกมาจากโรงงานนะครับ ก็ โหลดลงมาหน่อยนึง นะครับ เพราะว่า ล้อคันนี้ก็เป็นล้อ 17 นะ ก็เปลี่ยนโช้คเพื่อที่จะได้โหลดลงมาเพื่อความสวยงามนะครับ สามารถที่จะ ให้ โหลดลงมาให้ดูสวยนะครับ สำหรับ ที่เลือกโช้คStreet Advance Z นะครับ คือตอนแรกก็เปรียบเทียบกันระหว่างตัว TEIN Endura Pro นะครับ กับ Endura Pro Plus แล้วก็มา Street Advance Z นะครับ ก็ได้ไปการเขาเรียกศึกษาหาข้อมูลตาม เว็บไซต์แล้วก็เพจต่างๆใน Facebook นะครับ ดูว่าคนที่ ลองแล้วเป็นยังไงครับ สิ่งที่แตกต่างกันนะครับตัว Endura Pro กับ Street Advance Z นะครับ คือ ตัว Endura Pro เขาจะเน้นในเรื่องของความสูงของโช้คเท่าเดิมติดรถนะครับ ก็คือเป็นการเข้าเปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนเพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะครับ ของเดิมก็ดีอยู่แล้วล่ะครับ จากศูนย์จากโรงงานนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นของแต่งก็ เพิ่มในเรื่องของสมรรถนะให้ดียิ่งขึ้นครับ การเกาะถนนของช่วงล่างก็คือแบบเดิมสามารถใส่กับ สปริง เดิมได้ของโรงงานได้นะครับ แต่เมื่อ ถ้าคุณลูกค้าหรือคุณผู้ชมเนี่ยชอบแบบอยากโหลดโดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากครับ คือ ตัวTein Endura Pro ก็เป็นหนึ่งทางเลือก เพราะว่า สามารถ ใส่คู่ร่วมกันกับสปริงโหลดของ Tein ได้นะครับ แต่ก็จะในเรื่องของการจัดเขาเรียกว่าความสูงต่ำเนี่ยอาจจะไม่ balance กันบางที หน้าอาจจะสูงกว่าหลังอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราอาจจะต้องมีการลองลูกยางโช้คนะครับ เพื่อให้สูงขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อให้มีความ ชอบของเรานะครับ ก็อาจจะตรงเนี้ยมันอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่แต่ ถ้า คนไหนชอบแบบเดิมๆนะครับ แต่ต้องการการขับขี่เข้าโค้ง feeling การขับขี่เนี่ยดียิ่งขึ้นเนี่ยผมว่า Tein Endura Pro เนี่ย ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ในรุ่นของ Endura Pro Plus เนี่ยสามารถปรับ ความ อ่อนความแข็งของตัวโช้คได้นะครับ ก็เพิ่มสมรรถนะการขับขี่ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ดูแล้วก็ยังคือดู2ตัวนี้ก็คือจริงๆชอบนะครับ แต่ก็พอถ้าเกิดมาใส่ร่วมกันกับสปริงโหลดเนี่ย มันอาจจะการจัดตำแหน่งการสูงต่ำของตัวรถเนี่ยอาจจะ ยังไม่ได้นะครับ เลยยังไม่ชอบ ก็เลยมาตัดสินใจมาเลือกตัว Street Advance แทนนะครับ ก็เปลี่ยนโช้คเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัว TEIN Street Advance Z นะครับ Advance C ครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนมาก็ feeling นิ่มนวลเลย ถือว่า ให้อารมณ์ความรู้สึก อาจจะไม่ได้นิ่มนวลเท่าโช้คเดิมจากโรงงานนะครับ แต่ก็ถ้าเทียบกันกับ ตัวที่เป็นสกัดปรับเกลียวสามารถโหลดได้เนี่ยก็ถือว่า เทียบกับคู่แข่งของเขาในตลาดก็ถือว่า ตัวเนี้ย ให้อารมณ์ดีกว่าครับ ให้ความ feeling ความนิ่มนวลนะครับ ในการขับขี่ ซิ่งนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะไม่แข็งกระด้างเหมือนกับบางยี่ห้อแล้วกันนะ ถ้าใครลองเปลี่ยนมาเนี่ย ส่วนร้าน นะครับ ก็อยู่แถวตรงเส้นพระราม2นะครับ ไม่ได้บอกแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าร้านนี้ผมว่าก็มาแล้วก็ โอเคใช้ได้ครับ การ ให้บริการลูกค้าอะไรต่างๆดีครับ แม้ว่าคิวแรกผมจะช่วงประมาณตอนนั้น 8:50 9 โมงเนี่ยครับ แต่ก็กว่าจะได้ทำจริงๆก็เกือบชั่วโมงนะครับ ก็ ติดลูกค้า ถ้าเป็นลูกค้าที่เขาเข้ามาก่อนหน้าเราก็ เขาก็ต้องทำก่อนอะไรครับ แต่ว่า จะนัดผมมาทำไมเนี่ย 9 8 8:50 9 โมงเนี่ยกว่าจะได้ทำจริงๆก็ เกือบ 10 โมงแล้ว ก็ใช้เวลาติดตั้งประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ ตอนนี้ เป็นเวลาเที่ยง เสร็จประมาณ 11 โมงหน่อยๆก็ได้ไปลอง feeling โช้คก่อนนะครับ ก็ ให้รู้ การตั้งค่ายังไงการหมุนการปรับระดับความนุ่มนวลแข็งอ่อนยังไงนะครับ แล้วก็รวมไปถึง การจัด ทรงสูงทรงเตี้ยอะไรเงี้ยครับ ก็ คันนี้ไอตัวโช้คครับ ก็ ปรับอาจจะถ้าเทียบกับคู่แข่งอาจจะไม่ได้เตี้ยมากนะครับ อาจจะมีความสูงของมันอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันครับ เพราะว่า คันนี้ก็เป็นรถพ่อบ้านซิ่งนะครับ มีคาร์ซีท ก็ น่าสงสารลูกตัวเองครับหัวสั่นหัวคลอนเดี๋ยวดูนะครับผมว่าเดี๋ยวอัดมาก็ ดูครับ ลูกหัวสั่นหัวคลอนแต่ดูว่าพอเปลี่ยนไปแล้วว่า มีเรื่องความนุ่มนวลจะทำให้ ลูกผม หัวสั่นหัวคลอนน้อยลงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ สรุปโดยรวมคร่าวๆนะครับ สำหรับคนที่อยากเปลี่ยน นะครับโช้ค ก็ TEIN Street Advance ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับคนที่ชอบ feeling นุ่มๆ ขับขี่สบายๆนะครับแต่ก็ชอบแบบโหลดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตอบโจทย์นะครับส่วน คู่แข่งที่ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่บอกแล้วกันไม่กล่าวถึงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างในตลาดนะครับ ก็จริงๆเขาก็ในเรื่องของสมรรถนะก็ไม่ได้ด้อยนะครับอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับพวกโช้คที่มันเป็นมาจาก ญี่ปุ่นแล้วกันว่าแต่ เขาก็มีดีในเรื่องของราคานะครับแล้วก็สมรรถนะก็ อาจจะเทียบกันแล้วนิดนึงนะครับ จากที่ได้ลองจากรถเพื่อนๆกันนะครับ ถือว่า เขาก็เป็นรองหน่อยๆนะครับในเรื่องของสมรรถนะแม้ว่าเขาจะเป็นระบบที่ monotube อะไรก็ตามนะครับ ส่วนแต่ว่าในเรื่องของราคาโอเคครับ ถูกกว่า ประเทศญี่ปุ่นที่มาจากประเทศญี่ปุ่นแน่นอนนะครับก็ลองดูครับไปตัดสินใจเอาเองแล้วก็ ถ้า feeling หรืออะไรต่างๆลองไปดูในพวกรถคาขับก็ได้ครับหรือไปลองขอเขาลองนั่งหรือมีเพื่อนๆคนไหนใช้อะไรก็ลองนั่งลองนั่งดูเพื่อ ความรู้สึกก่อนที่จะไปเปลี่ยนก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้ไปดูแล้วไปดูหลายๆคลิปแล้วก็ไม่ค่อยมาตัดสินใจนะครับว่าเพราะว่าความนุ่มนวลความแข็งกระด้างของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกนะครับก็ลองดูครับก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ขอแนะนำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปพิเศษนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ย จากการที่ถอดโช้คมาดูแล้วเนี่ยโอ้หลายอย่างเลยครับจานเบรกก็หมดแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึง เพลาเริ่มมีปัญหา นะครับแล้วก็ ยางก็หมดเช่นกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไรต่อเดี๋ยวว่ากันนะครับสวัสดีครับ